ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ หลังจากการเลือกตั้งนะครับ ที่ผ่านมา ยุ่งๆอยู่นิดหนึ่งไม่มีเวลาที่จะ รีวิวนะครับสวนทุเรียน ฝนลงอยู่ลิน อยู่ประมาณวันสองวันนะครับ พายุเข้า ก็มาดูทุเรียนหลังจากที่ฝนลงมีความชื้นอยู่ในดิน ผมก็เลยใช้นะครับฮิวมิกนะครับ ฮิวมิกฟูวิกครับเนี่ยใช้ตัวนี้ครับเนี่ย ฉลากมันหมดใช้หมดพอดีเลยนะครับเนี่ยใช้ฮิวมิกฟูวิกอะมิโนนะครับใช้ตัวนี้ ผมสั่งซื้อจาก Shopee นะครับผสมกับ B1 สารเร่งรากนะครับหลังจากที่ฝนลงมีความชื้นสัมผัสในดิน แล้วน้ำเราไม่ต้องลดนะครับเราก็ผสมตัวนี้นะครับ30 cc นะครับ30 cc บวกกับ B1 อีก 10 cc นะครับผสมน้ำ 20 ลิตร ใส่บัวมาลดลาดนะครับผลปรากฏว่า 2 วันที่ผ่านมานะครับที่ผมทำ นะครับ2 วัน 2 วันครับวันนี้วันที่ 3 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับมีการกระตุ้นมีการกระตุกของยอดและรากนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับในจากที่เราเห็นใบที่เป็นเชื้อราเอยอะไรเอยที่ผ่านวิกฤตผ่านเมษามาเห็นไหมครับใบดาบเริ่มยาวที่ผมบอกว่า ในเรื่องของยอดเล็กยอดสั้นอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูนะครับพอมาถึงช่วง พ้นวิกฤต ความร้อนจัดนะครับใบดาบเห็นไหมครับมันจะเริ่มยาว พอเริ่มยาวหมายความว่าพอใบมันยืดออกมานะครับแล้วมันก็จะคลี่กลางใบมันก็จะใหญ่กว่าเดิมเห็นไหมครับนี่กรณีแบบนี้เช่นกันเห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นใบดาบ มันเข้าสู่ฤดูฝน แล้วก็มีความชื้นสัมผัสนะครับ ก็ผสมผสานกับการได้ปุ๋ยด้วยนะครับได้ปุ๋ยกับได้ฮอร์โมนพืชนะครับ มันก็จะยาวขึ้นนะครับยอดก็จะสวยนะครับมันก็จะเริ่มโอเคแล้วแม้แต่ปลายยอดก็เช่นกันตอนช่วงมีนาเมษาเนี่ยยอดมันจะไม่ค่อยเดินนะครับมันร้อนจัดรากเขาอาจจะร้อนหรือว่าถูกเผาไหม้เห็นไหมครับเนี่ยยอดเดิมมันจะเล็กๆประมาณนี้นะครับที่เคยออกช่วงมีนาเมษาเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นใบแก่แล้วนะครับแต่พอได้ยอดใหม่ปุ๊บ ความยาวมันจะต่างกันเห็นไหมครับแค่เป็นใบดาบมันก็ยาวแล้วนะครับเนี่ย แค่เป็นใบดาบก็ยาวแล้วนี่ใบเดิมนะครับผมมั่นใจว่ามันต้องใหญ่กว่าใบนี้แน่นอนนะครับใบนี้จะออกช่วงมีนาเมษานะครับ แต่ ใบนี้นะครับเนี่ยมาออกพฤษภานะครับมันจะยาวนะครับทุกใบนะครับมันจะยาวมันจะเริ่มยาวนะครับเนี่ย ครับประมาณนี้ที่จะแจ้งเพื่อนสมาชิกว่าเป็นการเสริมรากกระตุ้นทางรากเห็นไหมครับจากที่ไม่เคยออกมันก็ออกนะครับผมใช้ฮิวมิกฟูวิกนะครับอะมิโนผสมกับน้ำยาเร่งรากนะครับฉีดก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับในเรื่องของการถอดยอดนะครับ ขวดประมาณนี้แหละผมใช้ ชนิดน้ำนะครับเพื่อนสมาชิกผมใช้ชนิดน้ำ นะครับ ชนิดผงก็ได้นะครับ แต่ว่าชนิดน้ำเนี่ยมันก็จะซึมได้ดีกว่า ละลายได้ดีกว่า แล้วบังเอิญว่าผมมีขวดนี้อยู่ด้วยก็เลยใช้ตัวนี้นะครับเขา เขียนว่า humic fulvic amino นะครับ ผมซื้อมาวันที่ 22 เดือนมิถุนายน 65 1 ปีพอดีนะครับ ครับจะถึง 1 ปีแล้ว อันนี้เดือนพฤษภานะครับ แม้แต่ต้นนี้ก็ขยับนะครับ ก็ขยับใบขยับยอดเช่นกันนะครับเนี่ย ใบเริ่มถอดนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มถอดเป็นการดึงยอดดึงใบนะครับ humic fulvic นะครับ บวก วิตามิน B ก็คือ B1 นะครับ เป็นสารเร่งรากผสมกันนะครับ มันก็จะถอดยอดประมาณนี้นะครับ ก็ เห็นว่ามันมีความต่างนะครับ ไปดูต้นอื่นนะครับ มันมีความต่าง มันมีสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าใบมันชูชันนะครับใบพวกนี้ชูชัน ใบดาบก็ชูชันนะครับเนี่ย มันก็มีการถอดยอดแล้วก็แตกเล็กๆออกมานะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุเรียนนะครับ เพื่อที่จะขยับถึงจะขยับไม่มากก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้ รู้ว่าเขายอดเขาขยับนะครับ ก็แสดงว่ารากเขาเริ่มขยับแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสริมเติมทางดินให้เขานะครับ จริงๆตัวนี้เขาใช้ในการฉีดพ่นนะครับเนี่ย ฉีดพ่น แต่เขาไม่ได้บอกว่าราดลงดินนะครับ แต่ผมใช้ราดลงดินเลย เพราะว่า humic เนี่ยมันก็เหมือนกับ humic อะมิโนทั่วๆไปหรือ humic plus หรือ humic A10 อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ใช้ผมคิดว่าถึงจะราดแม้แต่ราดเนี่ยเขายังไม่กลัวเลย ไม่ต้องกลัวว่าราดลงดินแล้วจะมีปัญหานะครับ แต่ในฉลากเขาจะไม่ได้บอกว่าราดลงดินนะครับ แต่ผมจะราดลงดินเพราะว่าผมจะกระตุ้นรากนะครับ ผมไม่ได้กระตุ้นใบ เพราะว่าถ้าใบเนี่ยผมจะใช้พวก อาหารรองเสริมสาหร่ายและบวกอะมิโนนะครับ ผมจะเสริมทางใบนะครับ ส่วนในทางดินผมใช้ humic fulvic อะมิโนบวกกับสารเร่งรากนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่โดยภาพรวมนะครับแม้แต่กบชายน้ำต้นนั้นก็ถือว่าโอเค ผมเดินดูแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ เดินดูทั่วทั้งสวนใช้เวลา 30 นาที ก็ไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะแชร์เพื่อนสมาชิกว่า วิธีทำแบบไหนอย่างไรในเมื่อกรณีที่ ผ่านวิกฤตใน ฤดูร้อนนะครับ เข้าสู่ ฤดูฝนในเมื่อพื้นที่นะครับมันมีความชื้นสัมผัสเราก็เสริมเติมให้เขาเพื่อให้เขาแทงยอดมาใหม่ครับแทงยอดมาใหม่แทงใบมาใหม่ ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่จะแชร์เพื่อนสมาชิกได้รับทราบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ